สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าใจตรงกันนะ เดิมทีเนี่ยผมตั้งใจจะนำเอาภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอที่มีการไปถ่ายทำที่บริเวณอุทยานราชภัฏเนี่ยนะครับส่งมอบให้กับสอตช ตามที่ได้หารือช่องทางกันไว้กับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา เหตุผลที่คิดว่าอย่างนี้ก็เพราะไม่ต้องการให้ใครเอาไปเบี่ยงเบนประเด็นว่าผมต้องการเคลื่อนไหวทางการเมือง พูดกันบ้านๆนะครับว่าผมเจตนาจะหาเรื่องรัฐบาลผมไม่อยากให้เกิดภาพแบบนั้น แต่เมื่อทางฝ่ายความมั่นคงนะครับท่านได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชน พูดจาทำนองว่าสิ่งที่ผมให้ข้อมูลกับสื่อไปนั้นไม่เป็นความจริง ไม่ได้ปรากฏรอยรั่วรอยร้าว แต่อย่างใดในการก่อสร้างอุทยานราชภัฏ ผมก็มีความจำเป็นต้องแสดงข้อมูลหลักฐานทั้งหลายผ่านสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่งั้นนะผมเนี่ยก็จะจะจะกลายเป็นจำเลยของสังคม ว่าเอ้าไหนล่ะ พูดว่ามีภาพโน่นนั่นนี่ แต่พอเขาบอกว่าไม่มีไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วก็เฉยเงียบไม่มีอะไรมาแสดง เมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับผมก็เลยโพสต์ทั้งคลิปวิดีโอทั้งภาพนิ่ง จากสถานที่จริงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว สื่อมวลชนเนี่ยนะครับเขาเห็นภาพเห็นข้อมูลก็ได้ให้ความกรุณาหยิบไปนำเสนอสู่สังคมก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแผนกทุกสำนักไว้ณโอกาสนี้ด้วย วันนี้ก็อย่างที่ได้พูดกับท่านผู้ชมในรายการเมื่อวานนะครับว่าผมจะนำเอาภาพบางส่วน มาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วค่อยๆอธิบายกันไป เจตนาของผมทั้งหมดทั้งหลาย ที่มาขับเคลื่อนเรื่องนี้ ตั้งแต่การพยายามจะตั้งข้อสังเกตตั้งคำถาม จนถึงการจะเดินทางไปยังสถานที่จริงและไปถูกรวบตัวที่มหาชัย จนถึงการเอาภาพเหล่านี้มาเผยแพร่ มีเจตนาเดียว คือ ผมต้องการให้ความจริง ในการตรวจสอบการทุจริตก่อสร้างอุทยานราชภัฏ ปรากฏต่อประชาชนอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา ถ้าหากว่ามีผู้กระทำความผิดต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ยกเว้นนะครับ หรือถ้าหาก หน่วยงานตรวจสอบจะยืนยันว่าทุกขั้นตอนโปร่งใสเนี่ย ก็ต้องมีคำอธิบายที่สังคมยอมรับได้ ไม่ใช่อยู่ๆก็ตั้งโต๊ะแถลงว่าโปร่งใสจบข่าว ไปไม่ได้หรอกครับถ้าเป็นเช่นนั้น ดังนั้นข้อมูลทั้งหลาย ไม่มีเจตนาจะทิ่มแทงใคร และไม่ได้กล่าวหาใครใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่เปิดเผย ต่อสาธารณะว่าเมื่อมันเกิดแบบนี้เนี่ย ฝ่ายตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบเรื่องพวกนี้บ้างหรือเปล่า และถ้าหากตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ ได้ความชัดเจนประการใดอย่างไร เป็นเรื่องที่สังคมเขารอคำอธิบาย ท่านผู้ชมครับผมจะเริ่มจากภาพนิ่งก่อนเอาอย่างนี้เดี๋ยวอธิบายความ ก่อนที่จะเห็นภาพเล็กน้อยนะครับว่า มันจะมีภาพที่เป็นรอยแตกร้าวของพื้นคอนกรีตบริเวณอุทยานเนี่ยหลายจุดด้วยกัน บางจุดเนี่ยนะฮะก็มีความพยายามในการเอาปูนเอาคอนกรีตเนี่ยไปปิดทับไว้แล้วแต่ว่ายังเห็นร่องรอยชัด แต่บางจุดเนี่ยเป็นแผลสดเลย แล้วการถ่ายภาพเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง คือจะไปบอกว่าเป็นภาพเก่าเมื่อ สองสาม เดือนสี่เดือนที่แล้วหรือว่าในช่วงขั้นตอนการก่อสร้างไม่ใช่แน่นอนครับ มันเกิดขึ้นนี่แหละครับสดสดร้อนร้อนเป็นเวลาณขณะนี้ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีภาพต้นปาล์ม ซึ่งเอกชนที่เขาประกอบการด้านนี้เนี่ยเขานำมาบริจาคให้โครงการเนี่ยฟรี พลเอกธีรชัยนาควานิชผบทบเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกว่า ทางฝ่ายคณะจัดสร้างเนี่ย เชิญชวนให้เอกชนประชาชนมาบริจาคใครบริจาคสามแสนก็ปักป้ายชื่อที่ต้นปาล์มไว้หนึ่งป้าย เรื่องนี้เนี่ยนะครับ คนที่เขาไปลงพื้นที่เขาไปถ่ายภาพมาเขาก็ยืนยันว่าเป็นความจริง คือมีป้ายชื่อของบุคคลต่างๆเนี่ย ประจำอยู่ตามต้นปาล์มแต่เป็นเฉพาะช่วงด้านหน้าเท่านั้น การปลูกต้นปาล์มในช่วงด้านข้างและด้านหลังของอุทยานเนี่ย ไม่ได้ปรากฏชื่อบุคคลใดไม่มีป้าย มันก็ชวนให้เกิดคำถามขึ้นมาอีกครับว่า ในขั้นตอนการบริจาคเนี่ยนะครับ รายรับส่วนนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างไร จำนวนรายรับที่เข้ามา กับจำนวนต้นปาล์มที่ปลูกจริงและได้รับบริจาคมาจากภาคเอกชนเนี่ย มันสอดคล้องสัมพันธ์กันหรือไม่ เราไปดูทีละภาพนะครับท่านผู้ชมเอาภาพแรกนะครับเป็นพื้นบริเวณใกล้ที่จอดรถนะฮะ ซึ่งทีมงานเขาก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับมันก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะเป็นหลุม ขนาดก็ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันก็เป็นการแตกร้าวชำรุดชัดเจน ภาพที่สองนะครับเป็นแนวยาวหน่อยก็บริเวณที่จอดรถเช่นเดียวกัน นี่แหละฮะอย่างที่ท่านได้แลเห็นนะครับมันมีหลายจุดนะครับที่ปรากฏรอยแตกร้าวแต่ว่าถ้าจะเอาให้ชัดนี่ต้องภาพหลังๆมาฮะเช่นภาพที่สามเป็นพื้นบริเวณลานหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์ นั่นแหละครับท่านจะเห็นว่า มีคนนั่งชี้อยู่กับพื้นเนี่ยนะฮะแล้วก็รอยแตกร้าวเนี่ย เป็นทางยาวพอสมควร กับสภาพที่ปรากฏอยู่หน้าจอเวลานี้ ภาพที่สี่นะครับ อยู่บริเวณพื้นบริเวณใกล้เต็นท์อำนวยการ นี่ก็มีภาพคนไปยืนชี้อยู่นะครับ ภาพที่ห้าเป็นพื้นบริเวณระหว่างจุดจอดรถและเต็นท์อำนวยการ ท่านก็จะเห็นนะครับว่ามีรอยปริแตกร้าวเป็นรอยยาวเข้าไปเช่นนี้ มีจุดอื่นๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ผมก็เอาภาพมาให้ท่านแลดูพอให้เห็นเป็นความจริงแหละครับ ว่า พื้นคอนกรีต บริเวณอุทยานราชภัฏนั้นเนี่ย มีการก่อสร้างเขาบอกว่าแล้วเสร็จสิงหาคม นี่เพิ่งธันวาคมเท่านั้นแหละครับมีบาดแผลมีแตกร้าวหลายจุดหลายแห่งกันเสียแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง ส่วนเรื่องต้นปาล์มซึ่งชัดเจนมาตลอดนะครับว่าเอกชนที่เขาเป็นผู้ประกอบการด้านนี้เนี่ย เขาบริจาคให้กับทางโครงการแต่ว่าพลเอกธีรชัยนาควานิช ได้แถลงผลการตรวจสอบของกองทัพบกระบุว่า ต้นปาล์มที่ได้รับบริจาคมานั้นเนี่ยทางฝ่ายผู้ดำเนินการจัดสร้าง ได้เชิญชวนเอกชนและประชาชนให้ร่วมบริจาค ต้นละ สามแสน บาทในการปลูกลงไปแล้วก็ปักป้ายชื่อของเจ้าของเงินที่บริจาคมา คนที่เขาไปลงพื้นที่จริงไปถ่ายภาพมาเนี่ยนะครับเขาก็ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นแหละ บริเวณต้นปาล์มเนี่ยก็จะปักป้ายชื่อบุคคลทั้งหลายเอาไว้ แต่เป็นเฉพาะเพียงแนวต้นปาล์มด้านหน้าโครงการเท่านั้นนะครับ ด้านหลังและด้านข้างของบริเวณอุทยานซึ่งมีการปลูกต้นปาล์มอยู่เช่นเดียวกัน ไม่ได้ปรากฏป้ายชื่อ ผู้บริจาคสมทบแต่อย่างใด เรื่องมันก็เลยน่าสนใจจนเกิดกลายเป็นคำถามขึ้นมาอีกครับว่า เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ บัญชีรับจ่ายในส่วนนี้เรื่องบริจาคปลูกต้นปาล์มกันเนี่ย ตัวเลขมันเป็นยังไง จำนวนต้นปาล์มที่ได้รับบริจาคมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันสอดคล้องกับเม็ดเงินที่ได้รับบริจาคหรือไม่ อันที่ปลูกและปักป้ายชื่อกับอันที่ปลูกแล้วไม่มีป้ายชื่อเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไร ผมมีตัวอย่างภาพให้ท่านดูนะครับอ้าวภาพต้นปาล์มมาเลยครับภาพแรกเนี่ยเดี๋ยวท่านก็จะแลเห็นนะครับว่าอันนี้เป็นภาพบริเวณด้านหน้า ท่านก็จะเห็นว่า มีป้ายสีขาวๆนะฮะเป็นแนว ไปนะฮะท่านดูใกล้ๆนิดนึงนะครับก็จะเห็นแล้วล่ะ ว่าปักป้ายสีขาวๆนะครับประจำในต้นปาล์มแต่ละต้น อันนี้เป็นแถวเป็นแนวไปนะครับแต่ว่าพอไปดูด้านข้างกับด้านหลังก็จะเห็นอีกภาพหนึ่ง ก็เป็นต้นปาล์มคนละชนิดกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่ปรากฏป้ายชื่อแต่อย่างใด สงสัยแหละครับไม่ใช่กล่าวหา เมื่อสงสัยก็ต้องถามและเมื่อถามเนี่ยผมก็เชื่อว่า ฝ่ายตรวจสอบจำเป็นต้องมีคำตอบให้ เมื่อได้ประกาศว่าจะมอบมอบหลักฐานเหล่านี้ให้กับสอตช แต่ด้วยความจำเป็นนะครับเหตุการณ์มันทำให้ผมต้องเอามาเปิดเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนเนี่ย ผมก็เข้าใจเอาเองว่า สตชเนี่ยท่านต้องแสวงหาข้อมูลจากทุกช่องทางอยู่แล้ว ในการจะเข้าถึงความจริงเรื่องนี้ ดังนั้นภาพหรือคลิปวิดีโอที่ผมเอามาแสดงเนี่ยท่านสามารถจะหยิบไปประกอบการดำเนินงานของท่านได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าหากสอตชเห็นว่า ไม่ได้มันต้องส่งมอบโดยตรงเป็นทางการ ก็ขอให้ประสานงานมาผมยินดีให้ความร่วมมือก็จะเอาทั้งหมดทั้งหลายที่มีเนี่ยแหละครับไปมอบให้กับท่าน ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการตรวจสอบโครงการนี้เนี่ย มันจะไปขีดวงเฉพาะไปตรวจสอบเรื่อง การหักค่าหัวคิวโรงหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์ไม่ได้ละครับ หรือจะไปดูแต่เรื่องต้นปาล์มก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าในรายละเอียดของการก่อสร้างเนี่ยนะครับมันมีการดำเนินการมีการจัดซื้อจัดจ้างมีการใช้งบประมาณเนี่ย ในหลายๆภารกิจ ดังนั้นกรอบขอบข่ายของการตรวจสอบเนี่ยมันจึงต้องครอบคลุมทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งเราก็จะรอดู เมื่อวานนี้นะครับท่านเลขาปปทท่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกยืนยันได้เลยแหละ ว่าในนามสอตชนี่ตรวจครบ รอบหมดทุกด้านทุกประเด็น ไอ้คำยืนยันเนี่ยมันจะเกิดความหมายอย่างสำคัญก็ต่อเมื่อการปฏิบัติตรงตามที่ท่านพูดด้วยนะครับสังคมเขาจะรอพิจารณา นอกจากที่เป็นภาพนิ่งแล้วนะครับผมก็จะเปิดคลิปวิดีโอให้ท่านดูสักสองคลิปคลิปหนึ่งสั้นๆนะฮะคลิปแรกเนี่ยไม่ถึงนาทีคลิปที่สองก็ประมาณนาทีหนึ่ง ก็จะชี้ให้แลเห็นนะครับว่ามันมีรอยแตกร้าวจริงๆนะ มีอยู่คลิปหนึ่งที่คนที่เขาไปถ่ายเขาเห็นว่ารอยแตกร้าวมันยาวมาก ก็เลยเดินนับก้าวเป็นก้าวปกตินะฮะไม่ใช่ว่าก้าวสั้นหรือก้าวยาวกว่า ปกติที่เขาทำกันก็เดินก้าวธรรมดาเนี่ย ได้ถึงสิบแปดก้าวด้วยกันครับท่านผู้ชมนั่นคือความยาวของรอยแตกรอยนี้เอาดูไปทีละคลิปก็แล้วกันครับ ก็จะเห็นว่า มันมีรอยแตกร้าวอยู่รอยหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์เลย
มาร์คแรกจุดหนึ่งมีเลขห้าสิบเอ็ดด้วย ตรงนี้ตึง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 มา อันนี้แผลสอง แผลสอง สองปึ๊บ แผลที่สามอันนี้ปะไว้แล้ว ปูนปะไว้ด้วย ลงลงเดินตามมา ตามขอบเราขอบแตก ตามมานี่ โอเคนี่ปะไว้แล้วนี่ก็ซ่อนไว้ นี้ มาเจออลังการงานสร้างด่านเส้นนี้ครับอันนี้มา การงานสร้างมาก ดูจำนวนเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้า
นั่นนะครับสิบแปด เก้าพอดิบพอดีท่านผู้ชมครับนี่คือสภาพที่กำลังเป็นอยู่ในการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภัฏดังกล่าว ผม หวังใจนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะไม่ถูกแปลเจตนาจากฝ่ายรัฐ ว่าผมสร้างเรื่อง ว่าผมมาโกหกพกลมยกเมฆ ไม่ใช่ฮะมันถ่ายทำจากสถานที่จริงในห้วงเวลาปัจจุบันนะฮะ และผมทำเนี่ยตั้งใจจะช่วยหน่วยงานที่เขาทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ย ให้ได้ข้อมูลครบถ้วน แล้วไม่มีความคิดจะไปเคลื่อนไหวแนวทางอย่างอื่นนะฮะ ไปดูก็ไม่คิดจะไปดูแล้วล่ะเพราะเขาไม่ให้ไปไปเดี๋ยวมีเรื่องกันอีก ก็เอาข้อมูลเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับส่งให้กับหน่วยงานที่เขามีหน้าที่แล้วผมจะรอคอย ท่านสอบกันเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับแถลงมาก็จะได้รู้กัน นี่เขาบอกว่าภายในก่อนสิ้นปีเนี่ย คณะกรรมการชุดของกระทรวงกลาโหมเขาก็จะแถลงออกมาแล้วนะครับคือสอตชเนี่ย เขายังไม่ประกาศว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ เฉพาะดูของกลาโหมเนี่ยก็เห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับท่านผู้ชมว่าการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการให้ความจริงกับประชาชน หรือจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างเรื่องสร้างนิยาย น่าสนใจครับเรื่องอุทยานราชภัฏ ทีนี้มันก็มีปฏิกิริยาเพราะว่าหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี่เขาก็เอาไปลงทุกฉบับเลยครับท่านผู้ชม ว่าณัฐวุฒิเปิดคลิปณัฐวุฒิโชว์ภาพ ณัฐวุฒิอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มีคนเนี่ยนะครับ ไปเดินไปตามไปถาม บุคคลสำคัญในรัฐบาลหลายท่านด้วยกัน คนที่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ซึ่ง ก็เป็นผู้รับผิดชอบ ในการก่อสร้างโครงการในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ปัจจุบันเกษียณอายุจากผู้บัญชาการทหารบกแล้วนะฮะท่านก็เหลือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยนะครับอยู่ในครม.